สนับสนุนโดย ดูแลตัวเอง ดื่มดีไลท์ทุกวัน
เอาละครับวันนี้เมนูแรกแม่จะทำอะไรนะครับ
อืม
เอ่อข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ
แต่ว่าวันนี้กุ้งไม่น่าถัดเสียบแล้วล่ะ
ข้าว ฮะ
กุ้งน่าจะเป็นน้ำพริกกุ้งแกะ
ไม่ไม่กุ้งกุ้งเสียบ
ครับ
อ๋อ
มันจะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบแบบที่บดแล้วค่ะปกติเราจะใช้เป็นน้ำพริกกุ้งกุ้งเสียบแบบกุ้งแก้วอะค่ะ
อ๋อ
มีปลาสลิดมาเป็นเพื่อนนิดหนึ่งให้
ปลาปลาสลิด ปลาสลิด
ก็
เขารู้จักกัน
ปลาสลิดนี้เอาไว้ทานเอ่อเขา
เป็นเครื่องเคียงเครื่องเคียงอ่า
เป็นเครื่องเคียงอ่
อ
ครั
า
ืม
บกินด้วยกันมันจะอารมณ์เหมือน
เฮ้ยเก่งว่ะ
อ่ะมันจะอารมณ์เหมือนกะเพราก็ต้องมีไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋อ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 
ครับก็คืออารมณ์
า
อ๋อ
นั้นครับ
แต่ของก้าวแต่ของก้าวก็จะต้องมีไข่ดาวแบบไม่สุกด้วยค่ะ
เก่งเก่งเก่ง อ่
ใช
นะฮะ
า
่
ไข่ดาว
รู้ใจรู้ใจ
เดี๋ยวเราช่วยแม่
อ่า
นี
แกะกุ้ง
่
แม่แกะกุ้งได้
นะครับ
คือคือจะบอกว่าจะบอกว่าเนี่ยค่ะเป็นการแกะแกะกุ้งครั้งแรกในชีวิตของจิรายุเลยนะคะ
คล่องมากเลยอ่ะ เหรอ
ใช่ครับแม่มีเคล็ดลับในการเลือกกุ้งไหมฮะแบบว่า ว่ายังไงถึงจะรู้ว่ามันกุ้งมันสดไม่สดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
อ๋อปกติแล้วใช่ไหมว่าเลือกกุ้งยังไงถึงได้กุ้งสดก็ไปถึงปั๊บไปถึงร้านปั๊บก็บอกเลยบอกว่าน้องเลือกให้พี่หน่อย
ค่ะ
อ้าว
<laughs>
ถ้าไม่สดเดี๋ยวพี่กลับมาจัดการนะ
เอ
เอ้ย
อ่า
อ
เป็นแนวขู่ขู่กันโชค
ใช่
เออเบาเบา
นะฮะ
แต่ก็มีนะตลาดแถว
เบาเบา
เออ
บ้านพี่อ่ะอ๋อมากินเลยค่ะเนี่ยกุ้งสดๆเนี่ยอย่างดีดกลัวยึดมาที่เนี่ยหัวกับหางอยู่คนละที่กันแล้วหลุดหมดแล้ว สดสดสด
นี่แหละค่ะเป็นข้อหนึ่งหัวกับตัวต้องติดกันตัว
อ่า
แล้ว
ต้องใสใช่ไหมฮะ
อืม
เปลือกกุ้งจะต้องเงา
อ่า
อืม
อ
นี่
ครับครับ
อ่า
อ่ะอีก
ืม
ใช่ไหม
ข้อหนึ่งเก้า
อ่าเนื้อต้องแน่นนะครับห้ามมีกลิ่นคาวครับผม
นี
อ๋อเหรอเหรอ
อัน่นี้แม่เคยบอกไว้ครับ
นี่แม่ไหนบอก
แม่แม่แม่ Google เนี่ยนะครับผม
แม่กู
อืม
แม่ไหนนะ
ไม่ Google
อันนั้นก็เป็นแม่คนที่สองครับ
แม่กูแม่กู
เออ แม่กู
ไม่กูไม่กู
แม่กูเกิลกุ้งนี่นะถ้ามันเป็นนะ
ไม่ไม่
ครับ
ถ้าขังอยู่ในน้ำนะเราเข้าไปเนี่ยมันจะถอยหลัง
อ๋อ
นี่ เห็นกุ้งถอยหลังไหมเห็นกุ้งถอยหลังไหม
มันถอยอย่างนี้เลยเหรอครับ มันถอยอย่างนี้เลยเหรอครับ
ไม่กุ้งมันถอยอย่างนั้นทุกตัวแหละลูก
อ๋อ
เอาเป็นว่าเล่นมุกกันหอมปากหอมคอกันพอแล้วนะครับ เรามาดูส่วนผสมของเมนูข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบและกุ้งสดกันเลยนะครับ เริ่มจากกุ้งสด ข้าวสวย น้ำพริกกุ้งเสียบ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วหวาน มะนาว น้ำมันรำข้าว และจะมีเครื่องเคียงเป็นปลาสลิดทอด ไข่ไก่ และผักสดครับ
ขั้นแรกแม่ขาเราจะต้องทำอะไรก่อน
เออขอทอดไข่ดาวสูตรแบบที่ก้าวชอบทานก่อน
อ่าได้เลยค่ะ
น้ำมันรำข้าว
นะครับ
น้ำมันรำข้าวค่ะ
จะจะบอกว่าเวลาทอดไข่ก็ใส่น้ำมันนิดเดียวอะค่ะเพราะน้ำมันรำข้าวนี่มันดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว
ไม่ต้องใส่ให้ท่วม
ไม่ต้องค่ะ อาก้าตอกเลย
ครับ
แล้วเวลาให้ก้าวทานต้องอย่างนี้นะคะโอ้
อ๋อทีเดียวเลย
ให้มันเป็นไข่
ต้องแบบ
สามฟอง
แฝดอะไรเงี้ย
ผมถือนะผมจะไม่ต่อไก่นี่
ทำไม
ต่อกันหน้า
อ๋อ
ครับเออแล้วถ้าไข่มันมันแตกเยอะไปเหรอครับ
นั่นแหละคือเหตุผลที่จะต้องลงบนหน้า
น้ำมันเยอะไป
แล้วไม่มีน้ำมันเลยจริงๆอ่ะ
แล้วแล้วก้าวเขาไม่ชอบกินกินไข่ดาวที่มันกรอบกรอบแข็งแข็งไงคะ
อ๋อ
ครับผมชอบแบบไม่ค่อยสุกครับ
แบบฝรั่งแบบฝรั่งอืม
ใช่
โอ้เรียบร้อยเลยสวยงามด้วย
ว้า ว
สวยงามด้วย
ว้าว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 เดี๋ยวกันนะ
อืมว้าว
นี่เราก็ทำต่อได้เลยค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็
ทำอะไรคะแม่
ใส่น้ำมัน
นี่เราจะผัดข้าวแล้วใช่ไหมฮะ
อีกนิดนึง
อันนี้จะผัดข้าวผัดกุ้งเลยทีเดียวจบเลย
ใช่ ใช่ค่ะลงทีเดียวเลยค่ะ
ครับ
เอาข้าวลงก่อนเหรอคะ
คือปกติแล้วถ้าเราถ้าถ้าเป็นกุ้งชิ้นเล็กถ้าไม่ใช่กุ้งชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะหั่นหั่นหั่นเพราะว่าหัวเราไม่ต้องเก็บก็ได้
อ่า อ่า อืมอืม
ลงสุดท้าย
หั่นหั่นหั่นไม่ค่ะลงพร้อมข้าวเลยค่ะสมมติหั่น
อ่าอ่า
อื
จานหนึ่งก็ตักปริมาณแล้วก็ลงปั๊บซีอิ๊วเหมือนกับผัดข้าวลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ม
อ่าทำเลยอ่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เสร็จเลย
อืมอืมอืม
อันนี้จะใส่กุ้งก่อนไหมครับ
แต่ตอนนี้ใส่อะไรก่อนคะ
อันนี้ว่าจะใส่กุ้งลงไปรวนก่อนนิดนึงเพราะว่าไม่งั้น
กุ้งมันอาจจะสุกสุกยากกว่าอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เดี๋ยว ใช่เพราะมันมีหัว
ใช่เพราะกุ้งมันทั้งตัว
อ่าอ่า
เดี๋ยวมันไม่สุก
อ๋อต้องผัดอย่างนี้ก่อน
ใช่
แต่หอมนะนะ
อุ้ยแม่ขามันกุ้งมันแตกอ่ะ
เออแล้วก็ เดี๋ยวนี้ละค่ะผัดลงไปเลยวันนี้มัน
มันจะอร่อย
หัว
เลยเป็นข้าวผัดมันกุ้งไปในตัวด้วยไง
หัว แล้ว
นั่นคือจะบอกว่า ก้าวเวลาตอนไปกินที่ร้านนะคะข้าวผัดอันเนี้ยเคยมันไปกินที่ร้านจะเป็นข้าวผัดพริกสดกุ้งคือมีกุ้งสด
ค่ะ
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เขาก็แต่เขาจะผัดกับคะน้า
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็มีซีอิ๊วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราเอามากลับกลับมาทำที่บ้านอ่ะก็คือก้อยก็ใส่น้ำพริกกุ้งเสียบไปแล้วก็รสชาติมันแบบ มันมีแบบแหลมๆแบบ
อื
อืม
อะไรได้แบบมันแล้วก้อยก็เปลี่ยนจากคะน้า
ม
เดี๋ยวทำไม
มาเป็นแครอทแทน
ให้พี่ไฮายทำล่ะแม่
ไม่เป็นไรแม่แม่คุยไปก่อนหัว
ก็เลยกลายมาเป็นอันนี้แทนค่ะเพราะว่าก้าวไม่กินคะน้าเพราะคะน้าปั๊บเขาก็เขี่ยออกเขี่ยออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ชนกล้องชนกล้อง เอาว่าพอใส่พอใส่อันนี้แล้วมันแบบ
ก็เลย
ดูน่ากิน
กินหมด
อ่ามันมามันเป็นส้มเดียวกับกุ้ง
เขี่ยออกไม่
อ
อะไรเงี้ยฮะมันดูแบบ
ได้
่า
น่ากิน
อืม
สีมันกลมกลืนกันงี้
ดีอะไรเงี้ยครับอ่าใช่ครับมันก็เลย
จะสุกหมดแล้วแม่สุกหมดแล้ว
ได้แล้วมั้งคะ
เหมือนโดนหลอกให้กินผัก
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยได้แล้วปั๊บเราก็ใส่ข้าว
อะไรเงี้ยครับเอาง่ายๆครับ
โอ้ข้าวควรจะเป็นข้าวอย่าง
อันนี้ข้าวเป็นไม่
ร่วนๆอย่างนี้เหรอคะแม่
จริงๆถ้าจริงๆถ้าผัดเองที่บ้านนี้ต้องเป็นข้าวหอมมะลินะคะ
นี
ใช่ใช่
อ๋อ แล้วต้องหุงแบบว่าไม่
่
ก็หุงหุงหุงไม่เปียกอะค่ะหุงพอดีใช่ใช่
ไม่ให้แฉะ เอาแข็งๆหน่อยจะดีใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะถ้าแฉะเนี่ยเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะพี่ว่าพี่ไม่
มันจะได้ร่วนๆมันจะเยอะๆแย่ๆเนาะมัน
มัน
อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ยจริงๆแล้วลืมไปอย่างหนึ่งนะคะพริกขี้หนูซอยอะค่ะ
จะเปียกๆอะ
พริกขี้หนูซอยไม่มีเอาพริกขี้หนูถนนใหญ่ได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้ถนนใหญ่ขายใช่ไหมโอเคโอเค
โอเคทำต่อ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 
อ่ะไม่รู้นะ ไม่รู้นะแม่ลูกเคลียร์กันเองนะไม่รู้นะ
<laughs>
เดี๋ยวแม่แม่จะมาทำอะไรพี่ขี้หนู
อ๋อ เนี่ยค่ะมันจะต้องใส่ไปด้วยค่ะใส่ไปก่อน
ซอยแล้วใส่ไปเลย
ใช่ซอยไปใส่ไปเลยค่ะ
อันนั้นอะไรครับ
มันเข้ากันแล้ว
น้ำมัน
อันนี้อะไรครับที่ใส่อยู่
น้ำมัน
น้ำมันหอย
หอย
น้ำมันหอยอ่า
คือพออย่างเงี้ยค่ะมันเข้าเขาเรียก
ยัง เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เขาเรียกอะไรวะ
เอ๊ะอยากจะบอกด้วยก็พยายามเดาแม่เดาไม่เคยถูกสักข้อเลย
อันนั้น
<laughs>
ไม่คือลืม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 ต้องแบบต้องให้เข้ากันเลยค่ะ
ซีอิ๊วแน่เลย หอม
อ่าฮะ
ขี้หนูนะคะเพราะว่า
พี่กินหนูมาแล้วครับพี่หนูมาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นใส่พริกขี้หนูก่อน
อ้าวใส่ไปเลยแล้วกัน
อ่า
จริงๆถ้าอยากให้เผ็ดมันก็จะใส่เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องเยอะกว่านี้นะ
ใช่ใช่ต้องเยอะกว่านี้ค่ะต้องแบบนิดนึงนะคะ
พวกเราต้องเยอะกว่านี้
อันนี้พอเป็นให้ท่านผู้ชมรู้ว่าใส่อะไรบ้าง
เป็นกระใสเป็นกระใสว้าว
อ่า
คือจะบอกว่าน้ำผัดน้ำจริงๆแล้วประเด็นไอ้พริกพริกไอ้กุ้งเสียบเนี่ยมันมาจากไหนรู้ป่ะคะ
มาจากไหนคะ
มันมาจากวันหนึ่งที่พริกขี้หนูมันเหลือเท่านี้ล่ะค่ะ
อ่า
อ๋อ
คือปกติแล้วเนี่ยผัด
พริกขี้หนูไม่พอ
พริกหนูไม่พอ
ก็เลยหา
แล้วหันไปเห็นน้ำพริกกุ้งเสียบวางอยู่
อย่างอื่นมาใส่แทน
ก็เลยมา
ครับ
ก็เลยใส่น้ำมันแล้วก้าวบอกเฮ้ยแม่ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
มาคลุก อร่อย
อร่อยอ่า
ผมพูดอย่างนั้นเหรอ
เออเออแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพูดพูดแม่แม่นี่อะไรอ่ะเขาถามเพราะมันมีกุ้งมันมีกุ้งเป็นตัวตัวไงฮะมันเป็นกุ้งตัวเล็กๆถามแม่นี่กุ้งอะไรอ่ะนี่มันอะไร
ไม่คือที่ ที่พูดเดี๋ยวไม่ อ๋อ
แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่โอเค
น้องพูดว่าอะไรหรือว่าอร่อยเอาให้สุด
เฮ้ยอร่อยไม่ไม่อะไรแล้วบอกว่าทำไมอ่ะก้าวอุ้ยทำไมอ่ะก้าวไม่อร่อยเหรอบอกอร่อยแม่ก็แปลกดีแต่ตอนที่มันแปลกดีหน้ามันก็แปลกๆนะ
อ่า
อืม
เออเราก็ลุ้นนะเอ๊ะมันจะยังไงกันแน่
เดี๋ยวปรุงรสเนี่ยเราใช้ซอสแค่สามอย่างนี้พอแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะใช้สามอย่างเนี่ยค่ะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยซอสหวานซอสซีอิ๊วดำหวานนะคะแล้วก็ ซีอิ๊วขาว
พริกขี้หนูใส่มาลูก
ครับผม
ใช่
นี่
อ่า
เกือบเสร็จแล้วค่ะ
แม่น้องก้าวรู้ไหมว่าเนี่ยทำขายไม่ได้หรอก
ใช่
นะครับ
เจ๊ง
เจ๊ง
ขาดทุนตายเลยอย่างเงี้ย
เจ๊ง
ครับ
อ๋อนี่ใส่
เจ๊งจริงจริง
หม้อ
ลูกเต๋าไป
เจ๊ง
นี้กระทะเนี่ยก้าวรู้ว่าลูกเท่าไหร่แล้วเฉพาะกุ้งอ่ะ
แล้ว
ครับ
แต่เวลาไปกินที่ร้านเนี่ยมีกุ้งมาตัวเดียวก็ร้อยกว่าบาทแล้วนะมีสอง
นั่นน่ะสิ
อืม น่ารักมากดูสิเป่าให้ลูก
อืมอร่อยนะฮะ
แล้วเวลาทานนะคะก็ทานกับปลาสลิดแล้วก็บีบมะนาวเนี่ยค่ะบีบมะนาวนิดนึง
น่ากินมากเลยคุณผู้ชม
แล้วค่ะ
ได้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 แล้ว
โอเคเดี๋ยวอันนี้อันนี้เสร็จแล้วค่ะเสร็จ
แม่แม่เบายัง
เบา
แล้ว
แม่เบาได้แล้ว
นะฮะเบา
เราปิดตรงไหนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปิดแล้วปิดแล้วค่ะ
อ่า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอืม
ก็เอ่อตอนที่ผัดตอนแรกมันก็ใช้แต่พริกนี้พอใส่เครื่องพริกกุ้งเสียบรสชาติมันจะเหมือนแบบ
เหมือนมีน้ำพริก
ใช่เหมือนเพราะปกติเหมือนเราทานข้าวแล้วใช่ใช่ไม่ไม่เหมือนปกติเราทานข้าวแล้ว
ครับ ก็มัน
เราคนแบบเรามีความรู้สึกเวลามีพริกน้ำปลามีอะไรอันเนี้ยไม่ต้องใส่พริกน้ำปลาเลยอ่ะเหมือนกับ
มันกลมกล่อม
อืมอืม
มันเออ
ครับมันกลมกล่อม
อ่ะ
อ่า
ครับ
มันมันเยี่ยมอ่ะ
คือมันมัน
อ่า
อืม
อธิบายยากมันอูมามิครับพี่
อะไรนะลูก
มันอูมามิครับ
อูมามิ
ครับ โอเคครับ
เอ้า
เอ้า
อ่ะมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เราจะใส่ไหนคะฮะ
ใส่ไหนใส่จานนี้ใส่จานนี้
ครับ อ่านั่นครับ
กะว่าจะใส่ที่บ้านใส่นี่อ่ะ
นึกว่าใส่
ที่บ้านใส่นี่
ใส่นี้ใส่นี้ใส่นี้
ถ้าใส่นั่นคงเรียกหมามากินแล้วล่ะ
ใส่นี้แม่ขา
ที่บ้านใส่งี้จริงค่ะเพราะว่าก้าวกินเป็นกะละมัง
จริงเหรอเป็นกะละมังเลยเหรอแม่
ไม่กินเป็นกะละมังค่ะพี่หาย
ต้องเรียกเป็นกะละมังเลยนะฮะน่ะ
เอาละครับสำหรับเมนูนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วช่วงหน้าจะกลับมาพบกับเมนูพิเศษชื่อ
ขนมปังน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 มันเป็นขนมปังมันเป็นมันเป็นมันทานได้เหรอแม่
เฮ้ย คือทานได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ค่ะเพราะไม่เคยทำเหมือนกัน
แม่ไม่เคยทำเหมือนกัน
อ้าว
นะ
ยังไง
ตายกันไม่เคยทำ
มาลอง
ยังไง
ลองในอะไร
ใช่เดี๋ยวนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาช่วย
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับพักสักครู่เดียวครับ
ครับ
แฟนๆ รายการกับข้าวแม่ทุกท่านครับ เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกับโปรเจกต์พิเศษ กับข้าวแม่สูตรเด็ดแม่ซุปตาร์ครับ โดยการโพสต์ภาพและบรรยายความประทับใจกับข้าวฝีมือแม่ของคุณที่คิดว่าเด็ดที่สุด พร้อม แฮชแท็ก เจ เอส แอล แฮชแท็กกับข้าวแม่ แฮชแท็กสูตรเด็ดกับข้าวแม่ ลุ้นรับ gift voucher ที่พักสุดชิคจากเพลินวานสองรางวัลคือ รางวัลยอดไลค์มากที่สุดหนึ่งรางวัล และรางวัลยอดแชร์มากที่สุดหนึ่งรางวัลครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน และประกาศผลในรายการวันอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนนี้ครับ
นี่ก้าวเคยเห็นป่าวว่าแม่ทำนี้ได้
นี่
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยครับ
อ๋อใช่แม่แม่ไม่เคยทำนี่
ไม่ไม่เคยทำเลยครับ
เฮ้ย ใครจะเชื่อว่าก้าว ทำแบบนี้ได้
ครับผมก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลยครับเนี่ย
ต้องรีบโรยแล้วค่ะ
อ่ะอันนี้โรยได้ใช่ไหมคะ
ใช่เราก็โรยเลยค่ะก็โรยบนเนี่ยค่ะหมูนะคะหยิบไปนิดนึงนิดนึงเป็นแบบจิ๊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 บ
อืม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  อ๋อเบาๆ
ใช่เบาๆ
โรยหน้าแต่งหน้าเนาะ
ค่ะเบาๆ